สวัสดีครับผม Tingtour แวนมวยไทยครับ กำลังเดินทางกลับกรุงเทพครับกลับคนเดียว แวะซื้อไก่ย่างพังโคนกินไปนำทางครับ เดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างกัน ตอนนี้อยู่แยกพังโคนครับ เลี้ยวซ้ายไปทางสกลครับไปซื้อไก่ย่าง มาจากใหม่นะ ฮะ
ภาษาปกติครับ
สุกแล้ววะ
ว่าว่า
บ่ผมจะไปกินน้ำทางนะจักโต
ได้อยู่ครับ
ร้อยเท่าไดก่อน
ภาษาครับผมง่ายไหม
เออเอาเอาตัวเอาตัวนึงครับ
ผมน้อย
ขับย่างอะนะ
คุณมาคุณกินกี่ละ
ฮะ
ออกเมื่อกี้แล้วอุ่นอุ่นจะแซ่บ
อ่า
ก็บอกเขาเนี้ยว่าเขาเนี้ยว่า
บ่ข้าวเหนียวมีอยู่ครับนี่ครับแวะซื้อไก่ย่างพังโคน
ไอ้ละ ไอ้ละที่ ผู้โดยสารบ่
บ่บ่มีครับกลับกรุงเทพมาส่งกับเจ้า
เออ
มาส่งผู้โดยสาร
มันแซ่บก็ บอกผมว่าซื้อซอยเด้อเวลา
อ๋อ แซ่บ
สักว่า
เนี่ยก็บ่บ่ต้องสับเอาเป็นโตเลย
พอแล้วเนาะ
จี สีกไปน้ำกินน้ำทาง ครับแวะซื้อไก่ย่าง พังโคนครับเนี่ยกลับกรุงเทพกลับผู้เดียว Tingtour แวนมวยไทย
พอดีไปได้น้องนี่นะ
ฮะ
ขายพอดีปันไดคนไปพ่อมา
บ่
บ่ได้กินได้ยากกันละ
อืมใช่อยู่
ขายมาแต่น้อยคนละแต่ออกปห้าปหกคนละยังรถบัสคนละ
ขาย ขายไก่อย่างเดียว
แล้วรถบัส
ฮะ
แต่เมื่อไม่ได้นี่
ยังก่อ
ไปกินคิวรถที่น้ำเมืองคนเนาะ
อ๋อ
รถมากกับแล่นขึ้นรถสินะขายรถ
อ๋อขายขายทั้งรถ
ขายทั้งรถจริง
ขายแต่น้อยเลยวันละ
เอารถ ตอนพ่อแม่เจ้าคนแล้วเล็กน้อยคนละ
พ่อแม่คนพาขายเนาะ
นี่ละเจ้าเก่านี่ละพังโคนเกิดจากกลุ่มนกสะพังละปีงไก่
ครับ บอกคันบางทีผมแล่นรถตู้มาดูว่าผมจะได้จอด
อ่าบางคนมันเกิดจาก บางคนแท้ๆแต่ผมไม่ได้ปีงไก่น่ะเจ้ามาจากสารคาม
แม่นบ่ บ่
เออเสือแนวสารคาม
ประวัติมันบ่
มาจากสารคามมึง
มาแต่อำเภอใดสารคาม
อ่าบ้านบ้านลิ้นฟ้าก็อย่างนั้น
บลินฟ้า
บ้านลิ้นฟ้า
อ๋อนี่คือประวัติไอ้ไก่ว่าแต่พังโคน
พ่อแม่พ่อแม่มาจะพูด
อ๋อลื่นลั่น
มากับ บ้านบ้านมันแห้งมันแรง
ตะกี้มันหลายบ่เขาขายกันหลายบ่ตะกี้อยู่นี่
มันจะจุ่มเลยแหละ
มีแต่จุ่มไอ้มองต้นไม้นั่น
จุ่มพี่น้องกันมาจุ่มเดียวกันละ
จุ่มไอ้ร้านใหญ่ๆนั่น
แต่เริ่มต้นทันละ
นั่นบ่ร้านเริ่มต้น
มาแต่พูดมันแห้งมันแรงหมดแล้วมาหามาหาค้าขาย
อ่า อ่า
ให้หน้าก็มีมาหาซื้อไก่มาปิ้งกิ้วรถ
เออ
หาซื้อไก่ไก่ละบาทมา
อ๋อแต่มาแต่สารคาม
นี่แหละจุดเริ่มต้นมันน่ะไก่บางคน
อ๋อ อ๋อครับ
เออ จุดเริ่มต้น
อ๋อนี่ครับจุดเริ่มต้นไก่ย่างพังโคน
อันนี้คือกันได้เนี่ยนี่คือกันเนี่ย
นี่ก็มาจากสารคามบ่
อันที่แรกไปจังไงคือปิ้งเป็นนะ
อ่า
เออคนก็งงที่แรกเลยคือเสียบได้คือเปิด
อ่า ผมเคยเห็นแต่อยู่แถวพัทยาบางแสน
เอ็ดว่าพวกเจ้าร้อยเอ็ดสารคามมาเจ้าปิ้งไข่ขาย
เออ
กรุงเทพหาบเป็นบ่
หาบอยู่น้ำบางแสนอยู่ชายหาดน้ำทะเล
เออ อันนี้ไทยเดียวกันนี่แหละไทยเดียวกันนี่เรา
อ๋อ แล้วบางทีก็บ่นคนพังโคนนี่ค่ะ
ฮะ
บ่นคนอยู่พังโคนบ่
ผมบอก
เออ
บางคนนะครับแท้ๆนี่แหละ
อ๋อพังโคน
เกิดที่นี่
แต่ไอ้ไอ้
พ่อแม่จะพูด
อ๋อแต่พ่อแม่อยู่สารคาม
อ่าทั้งพูด
เพิ่นมาขายไก่ย่างเขาก็ขายน้ำรถบัสรถทัวร์ตะกี้
เออพ่อแม่มันหนี
อ๋อ
บ้านหนีเมืองมามันถูกมันยากใครฝนฟ้าบ่มีมันแรงอะนะ
เออมันแห้งอืมแห้งมันแรง
บ้านเราได้เงินห้องพี่ห้องน้องมาแม่นเบิดเนี่ยจุ่มพี่น้องเบิดได้เนี่ย เออว่าอะไรจุ่มเมืองมาอยู่กันอยู่ในคุ้มเนี่ยบางคนก็อยู่ข้างหลังเขาอยู่หนอง
โอ้ก็ คือซุ่ม เออ บ่บางทีผมมาผมสิแวะกินอยู่ร้านอันนั้นร้านไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆนะ มองรถทัวร์จอดอ่ะ
เห็นบ่
เออร้านบ่พุ่นร้านพุ่นร้านคือไอ้ตรงแยกเลยแยกมาน่ะ
โอ้คุณราช
ร้านเป็นตึกพุ่น บางทีบางทีลูกค้ามาก็เจ้ากิน
อันอันล่างเป็นตึกจริงๆเลยบ่
ครับ
อันนั้นเกิดที่หลังอีก
แม่นบ่
มาจ้างซุ่มพี่น้องที่ซุ่มนี่ไป ไปเป็นอัน
ไปขายเป็นลูก
ไปขายซะก่อนเฮ็ดให้เฮ็ดให้ขาย
อืมเฮ็ดให้เพิ่น
อืมหานให้ เออซุ่มนั้นเฮ็ดให้ได้เขาเลยเฮ็ด
โอ้ร้านร้านตึกหัวมุมมาเด้
เออร้านสนอกร้านสไหนนี่กี่เขาเจ้าขายเขาเขาธรรมดา
เออ มันมันสิมีอยู่สองร้านเออ
เออเขาเจ้าบ่ได้ขายไก่ได้ดิกี่
เออ
เฮ็ดเขาขายรายการกันเบิด
อ๋อ
แต่บางคน แต่บางคนละสูตรนะบ้านนี่แซ่บบ่แซ่บคนละสูตรเด้อ
เออคนละสูตร
เออคนละสูตร ซิเบิ้งกันนี่
บางที เออนี่ผมว่าเป็นตาแซ่บอยู่แล้วก็
เออไปซิเบิ้งอยู่ลำ
ผม
ท้ายลาดมาแน่นะครับเขาบุยมากกรุงเทพ
เอ อ
ลงเฟซลงอย่างเออ
นี่ครับ นี่ครับเบื้องร้านเพิ่นนี่ปอสูตรซื้อปอสูตรเลยบ่
เออ พอสูตรไก่ย่าง
ปอสูตรนี่ปอนี่ซื้อไผ
บอกคือจุดคือผมนี่แหละ
อ๋อซื้อปอ
เออบ่แม่นปอ ซื้อซื้อสูตร
อ๋อซื้อสูตร
เออปอคือเป็น เป็นน้ำนะปอ
อ่า นี่ครับมา ซื้อไก่กินกับกรุงเทพครับเนี่ย
บางคนครับ เอาครับคุณหลายๆครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปก่อน
ขอบคุณพ่อกันไหม สวัสดีครับ
นะครับ ไก่ย่าง กินเป็นน้ำทางครับ ไก่ย่างพังโคน โอ้ยซ่อมรถถึงแล้วครับ ซ่อมรถอยู่พังโพ้นถึงแล้วเด็กน้อยปั๊มเติมน้ำมันให้ผิดครับมื้อเช้านี่ เติมเบนซินเข้าไปมันมีเบนซินกับดีเซลอยู่ตู้เดียวกัน ล้างถังถึงแล้วครับหิวข้าวจะ ซื้อไก่ย่างพังโพ้นมาครับ ว่าจะกินฮ้อนๆแซ่บๆขี่รถไปน้ำมัน นี่ก็ แปะเที่ยงแล้วครับนี่ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงกว่า เห็นรถ พึ่งแล้ว สิกินข้าวไปน้ำเลยครับบ้านเนี่ย กินข้าวไปน้ำขับรถไปน้ำเพราะว่าเดี๋ยวฮอดกรุงเทพมันสิบ่ทันเวลาเคอร์ฟิว ครับไก่ย่างพังโคนแซ่บๆครับ กินข้าวไปด้วยขับรถไปด้วย ประหยัดเวลา ตอนนี้อยู่ที่พังโคนครับสกลนคร มื้ออื่นมื้ออื่นก็สิมาสกลอีกครับไปฮอดกรุงเทพก็สิกลับมาสกลอีก มีผู้โดยสารมาสกลอีกมื้ออื่น เหมือนเจ้า ไอ้ถึงกรุงเทพก็ กลับมาสกลอีก นี่ครับชีวิต ทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทยครับอืมวันนี้งานเข้าครับ อ่าปั๊มน้ำมันเติมผิดเติมน้ำมันผิด เพิ่งเสร็จ หิวข้าวครับไก่ย่างพังโคนอร่อยๆครับ อืม กินไปน้ำครับรถไปน้ำ กินข้าวอิ่มแล้วยังสิเฝ้าเหยียบมาเนี่ย เฝ้าเหยียบไปกรุงเทพมันทันเวลาเคอร์ฟิวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเขา บ่ทันเวลาเคอร์ฟิวนอนอยู่ข้างทางอีก หาที่นอนอีก ครับก็ท่านก็ ซ้ำนี่แหละครับ Tingtour แวนมวยไทย ทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทยครับสนใจรถตู้ก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ครับ ทาง Facebook YouTube Instagram ไลน์ Twitter ได้หมดครับ ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม